ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาแกะ ชุดไฟนะครับ ส่องสว่าง เนาะก็ใช้ได้หลายแบบ ก็ตั้งแต่ การไลฟ์สดไป จนถึงนะครับ ไว้ส่องสว่างเนาะ ที่ผมจะใช้ในการ นะครับรีวิวสิ่งของหรือพวกสตั๊ดนะครับให้แฟนคลับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็สั่งมาใช้ดู ข้างในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ น่าสนใจหรือเปล่านะครับเผื่อ แฟนคลับแล้วก็น้องๆหรือใครนะครับอาจจะนะครับ อยากจะได้ไฟส่องสว่างนะครับ หรือทำคลิปทำช่อง YouTube หรือว่านะครับไว้ไลฟ์สด ทำรายการนะครับก็มาดูนะครับ ผมก็สั่งเนื่องจากว่า หลอดไฟที่ห้องเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับมันก็เลยส่องสว่างไม่เพียงพอ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย ภาพมันจะไม่สวยเพราะว่าถ่ายมือนึง แล้วก็แกะอีกมือนึงนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง แกะกล่องแล้วนะครับเราก็มาดูข้างใน สภาพเป็นยังไงบ้างเอ่ย สั่งมาหลายเดือนแล้ว นะครับก็เป็นชุดไฟนะครับส่องสว่างผมเอามาส่องสว่างวัตถุนะครับผม ไม่ถนัดไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยชินกล้องนะครับเอาไว้ไปออกภาคสนาม กับสนามรถแข่ง ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เอ่อมีอะไรบ้างเอ่ย ก็ หลอดไฟนีออน นะครับเขาให้มากี่หลอดไม่รู้ อุปกรณ์นะครับ แสงไม่พอ จะมี นะครับที่จับ ขาตั้ง นะครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ใส่มา ใส่ถุงมานะครับน่าจะร่วงช่วงประมาณ น่าจะหลุดจากถุงก็น่าจะช่วงขนส่ง นะครับ ก็เป็นไฟก็ราคาไม่แพงครับ ร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับโอ้หลุดกล่องมาหมดเลย นะครับ กล่องกล่อง กล่องเขาเปิดมานะครับอย่างนี้ต้องลองว่าไฟใช้ได้ไหมแล้วก็มี อืม ขาตั้ง ขาตั้งกล้อง ขออภัยขาตั้งหลอดไฟ เดี๋ยวต้องลองดูสักหน่อยว่าสว่างไหมนะครับ อ้าวก็มี นะครับเป็นหลอดไฟนะครับแล้วก็ขาตั้ง ขาตั้งกล้อง โอ้ยขออภัยขาตั้งกล้องอยู่เรื่อยเลยนะครับขาตั้ง นะครับที่ จะยึดหลอดไฟนะครับแล้วก็โทรศัพท์หรือกล้องก็ได้นะครับ ที่จะถ่ายทำแต่ผมดูแล้วอุปกรณ์มัน พวกหลอดนี่มันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วไม่รู้ว่ามันส่องสว่างโอเคไหมนะครับต้องลองใช้ดู เดี๋ยวผมลองติดตั้งยังไงนะครับผมก็จะ ถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ คนเดียวนะครับแล้วก็แกะมือหนึ่งรีวิวมือหนึ่ง นะครับถือกล้องมือหนึ่งนะครับรีวิวแล้วก็แกะมือหนึ่งสองมือนะครับไม่ใช่สามมือ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ลองดูนะครับ ถ้าใช้ได้ก็โอเคแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงจะ ต้องหาดูร้านที่โอเคกว่านี้นะครับ ก็คุณภาพโอเคนะครับ สองร้อย สามร้อย บาทที่แรกผมนึกว่าจะใช้ไม่ได้ใช่ละนึกว่าโดน ของไม่ ได้เรื่องใช่แล้วนะครับแต่คุณภาพโอเคใช้ได้เลยนะครับนี่ทดลองให้ดูก่อน ไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ ไฟเขาสว่างนะครับแล้วก็เป็นสีที่ นวลนะครับสีเหลืองสีนีออนนะครับ สี นีออนแล้วก็สีนวลๆนะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับสามสีสวยมากนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ ผมเห็นการขนส่งมาแล้วผมนึกว่าผมจะ ไม่สามารถใช้ได้แล้วนึกว่าต้องเสียตังค์แล้วนะครับจริงๆของ คุณภาพใช้ได้เลยนะครับหลัก เรียกว่าอะไรหลัก ร้อยบาท นะครับแต่คุณภาพยอดเยี่ยมเลยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่า มันใช้ได้จริงนะครับ เหมาะกับการไลฟ์สด หรือ ถ่าย รายการสินค้าหรือ อ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือได้อย่างผมได้แกะสตาร์ทให้น้องๆชมเนี่ย ก็ใช้สีขาวนี่สวยงามนะครับ ก็เพิ่มความนุ่มนวลนะครับเพิ่มแสงเข้ามา สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมคิด เห็นที่แรกนะมันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยของ นะครับ อ่านี่สวยมาก นะครับไฟเขามีสามสี นะครับสวยนะครับโอเคเลยนะ แล้วก็พ่วงกับอะไรอ่ะผมพ่วงกับ power bank นะ นี่สวิตช์เขาก็จะผ่านนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนโทนสี เพิ่มเพิ่มความสว่าง อันนี้ก็จะลดนะครับ โอเคยอดเยี่ยมมาก นะครับ เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับคุณภาพแจ๋วนะครับแจ๋วมากเลยคู่มืออะไรไม่มีการขนส่งอาจจะ การแพ็คของอาจจะ อาจจะแย่ไปนิดนึงนะครับแต่คุณภาพสินค้า โอเคเลยผม ต้องบอกว่ายกย่องเลยทีเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์นะครับซื้อมาใช้เอง นะครับโอเคเลย พร้อมขาตั้งเหล็ก อ่าพร้อมขาตั้ง นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็นไฟส่องสว่าง ใช้ได้เลยแจ๋วเลยนะครับแค่ขาตั้งนี่ก็ หลักร้อยนี่ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับ แจ๋วเลย ปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับได้ นะครับแล้วก็ สองตัวนี้ เหมาะกับคนที่จะนะครับชอบโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะครับที่อาจจะไลฟ์สดหรือทำอะไรก็ว่าไปนะครับ ทำสตูดิโออย่างผมนะครับ ก็แจ๋วนะครับบอกกันเลยว่าแจ๋วโอเคเลย อ่าอย่างแจ๋วเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู อ่านี่คือ นะครับไฟชุดไฟนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับอ่าลดแสง นะครับ การลดแสงลงมาครับแล้วก็จะลดระดับความสว่างได้นะครับตามความต้องการได้หลายระดับนะครับ ก็น่าจะเป็น นะครับเกือบสิบระดับนะครับเพิ่มความสว่าง นะครับ เพิ่มความชัดแจ๋ว อ่าเปลี่ยนโทนสีไฟนะครับได้สามสี นะครับก็จะเป็นสีนีออนนะครับเป็นสีนวลและสีออกเหลืองๆนะครับ นะครับเป็นชุดไฟไลฟ์สดที่สั่งมานะครับไม่แพงนะครับราคาแค่ สองสามร้อยบาทนะครับ สวยงามมากนะครับโอเคเลยคุณภาพ ยอดเยี่ยมมากนะครับ เห็นของแล้ว เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับแต่พอ มาแกะมารีวิวมาลองใช้ดูยอดเยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากนะครับ ก็เวลาเราพ่วง นะครับก็อาจจะเป็นหัวชาร์จหรือ power bank ครับก็ประมาณนี้ power bank อย่างนี้ผมก็รีวิวไปแล้ว ครับ ยอดเยี่ยมมากเลย นะครับมันเป็นชุดไฟไลฟ์สดนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้ว ก็สวัสดีครับ ทุกท่านขอบคุณที่ติดตามครับ